กราบสวัสดี FC ทุกท่านครับพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องพี่น้อง FC ผู้อยู่ทางบ้านครับพี่น้อง FC กราบสวัสดีงามๆครับพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องตามตัวเลขแนวทาง หมอตันฟันธงหรือหมอหวังตาทิพย์ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน งวดประจำวันที่1พฤศจิกายน 2566 ก็คืออีกไม่กี่วันข้างหน้า รูปแบบแนวทางต่องวดบ่ท่านได้มากครับพี่น้องไม่หย่อใส่โค้งสุดท้ายปักเลยครับพี่น้องรูปแบบแนวทางหมอตันวันนี้ครับ รูปแบบแนวทางสิออกมารูปแบบใดแฟนคลับแฟนช่อง หลายคนหลายคนถามหาอยู่ แต่ว่ากับบ่ได้มาตองวดให้ครับพี่น้อง FC ไม่หย่อใส่ใจมือ ก่อนจะชมคลิปนี้พี่น้อง FC ทุกท่านอย่าลืมเด้อฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานน้ำในพี่น้อง FC บรรยากาศ โอ้ยมายำใดฝนลิ้นยำนั่นพี่น้อง บ้านไห้หน้าสวน สำนักเพิ่นอยู่กลางป่ากลางดง วัวสิบุกบาฟ้าดงมาได้พี่น้องฝนกับพ่อฝน ลิ้นปล่อยๆใส่ย่ำสีเจียวเขาพี่น้องเอ้ย ไปเราไปฟังพ่อไงไอ้หมอไปฟังคุณพ่อเพิ่นว่าเพิ่นจ๋าครับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณพ่อครับพี่น้อง FC หม อหวังตาทิพย์ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน มื้อนี้ คือส่งมิดเบ็ดบ่ได้ดูดวงบ่พอแล้วอย่างนี้แล้วเขาเจ้าหนีเมื่อเบิดละ
ไปดูอยู่ไปดูแต่เช้าช่วงเช้าเขาเจ้ามา
เขาเจ้าหนีเมื่อเบิดแล้วบ่
เนี่ยมันแล้วเพราะว่า
ออกพรรษามาหลายเด้
ออกพรรษาก็มาหลายเติบ
บ่ ดูดวงไปพร้อม
ดูดวงไปเนาะ
บัดนี้คือว่าเฮ็ดอีหยังทางหลังไปเฮ็ดอีหยังไว้ทางหลัง
ก็เฮ็ดไอ้ วางให้คนกราบคนไหว้เฮ็ดวางสิไว้ของเก่า ว่าสิเฮ็ด ไอ้พญานาคก็ยังมันสิเฮ็ดได้บ่บารมีเฮาสิถึงบ่ทุนเฮาบ่มีจังว่าสิเฮ็ดเนี่ยมันสิ มีบ่เฮาก็พอจะได้ใช้ได้กินมันก็บ่พอสิได้เฮ็ดได้สร้างก็อยากเฮ็ดอยากสร้างมันจะได้เฮ็ดบ่
ตัวภาวนาไว้
บ่ ภาวนาไว้
ที่เอเป็นแปลนเดือดอยู่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดเป็นกระต๊อบกระต๊อบไอ้คล้ายๆว่าไปคนนั่งกินกาแฟบ่ก็กินข้าวพี่น้อง FC บัดนี้ อัน นี้เห็นว่า ไปได้แนวทางมาได้ใส่ฟังว่า วันนี้
ฮะ
เลขมันจะได้หรอ
เลขตัวนี้งวดมางวดนี้มันสิมาสองตัว แบ่งแยกเอาบนล่าง
บนล่างแยกบนแยกล่างจ้ะ
บนล่างแต่ว่าเลขมานั่น มางวดนี้มันสิมา854แล้วก็054มีสองตัวเท่านี้งวดนี้แต่ 854 054ซั่นล่ะ
หมอหวังตาทิพย์ครับพี่น้อง
บนล่างเฮาก็หาเบิ่งเอาแบบนี้เอาแล้วก็
คือว่าไปหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลล่ะ
ไปหาแล้วบ่ได้เลยว่าบ่มี
ไอ้ยะ รอไปแล้ว
เลาะเบิ่งแล้วหมดแล้วบ่มี
แปลนจะเติดเลย
แปลนเติด เขาว่าเลข
เรียกมาดี
54มันดังว่าน่ะจักดังมาแต่ไสแล้วซั่นดอก
แต่ว่าพ่อปัจจัยมาหาชี
54
แต่ว่าไปหาเขาว่าปัจจัยว่าเลขดัง ที่ดังไม่ได้ใช่เลยดิ
จัก
ตัวใดก็พอ
854
8
054
5 4 0 5 4ตัดเหรียญบ่นี่หรือจังได
ฮะ
ตัดเหรียญเอาบ่
แต่ปกติคิดประเด็นเอาเพราะว่ามัน
ตัดเหรียญพี่น้อง
ก็ฝันดีมันก็บ่นี่มันเป็นจังไดแต่ในฝันมันก็มีอยู่ดอกมันก็ มาอยู่
ตัดเหรียญเอาแล้วว่ะพี่น้อง
ตัดดีเอา
854 054ไปตัดเหรียญเอาพี่น้อง FC ทุกท่านแล้วว่ะ
แต่ว่าจันถ้ามาเลขล่างมันสิมา24เด้อนี่ไว้
รูปแบบ ลางดิ
เป็นล่างมันมา24พิจารณาเอา
ล่าง24โคโลเลย
24
24ตัวเดียวอ่ะพ่อ
ตัวเดียว
ไอ้ยา พี่น้องแขนเป็นแขน
เลขล่าง
รูปแบบแนวทางหมอหวังตาทิพย์ครับพี่น้องฟันมา3ตัว2หางกับ ล่างหางเดียวโคโล ฟันดีบอกพอได้แต่ไหนคือไปไหนฮะ
มันก็ฝันดีฝันดีอยู่ก็รู้สึกว่าฝันดี ไอ้ งวดนี้ตุ๊กแก ไอ้เขาเอิ้นอีกินตลาบ่ห้องโดนแล้วงวดคนปล่อยคนหลายๆถือมันห้อง
อืม
เมื่อวานได้ยินเสียงห้องเอ้า กูไปหาเลขตัวนี้บ่ได้มันคือห้องอะไรมันร้อง
อืม
มันห้องแอ๊ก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 จังแก่เด้
อืม
หัวตะห้องโดนแล้วบ่ได้ยินห้องหัวตะห้องเนี่ย
โอ้
เมื่อวานได้เสียงห้องกูว่ามันไปทางใดแล้วว่ามันหนีแล้วมันบ่หนีมันยังอยู่
ตุ๊กแก
บ่ได้อยู่ในตุ๊กแก
ตุ๊กแกไฮโซ
ตุ๊กแกให้โชค
อยู่นี่โดนเลยได้พอน้องมันบ่
อยู่นี่โดนแล้วที่มันห้องสองเสียงมันห้องแอ๊กแอ๊กแอ๊กแล้วจังแก่ นั่นแหละ โดนแล้วบ่ห้องหัวตะห้องกันเมื่อวานนี่ได้ยินเสียงห้อง
แสดงว่า
แสดงว่ายั่งอยู่อยากว่าจังไดนี่แหละ
บัดนี้แนวทางผัดไปหาแนวทางแบบบ่ทันใดผัดห้องซ้ำ
บ่ทันได้บ่ทันได้ดอนแต่ว่าซุ่มมัน จังหวัดก่อนเขาเจ้าก็ผู้ใดไปซี่เขาเจ้าก็ได้อยู่จังหวัดก่อนนั้นผู้นั้นมาเขาเจ้าดวงของเขาเจ้า
เลขดวงก็เจ้า
เรียกดวงเขาเจ้านะ
เขาโป้เลยสิ
เขาโป้เลยเอามันขึ้นมาจังซี่วะ นะก็แนวทางเบิ่งจังซี่ละตามนี้ละ
ผู้ใดมาดูดวงสิมีเลขดวงให้
สิมีโลกดวงให้
ดวงไผดวงมัน
แล้วแต่ดวงไปดวงมันดวงไปดวงมัน
เฮากับไปนั่นบ่ได้เพราะว่ามันเป็นดวงไผดวงมันติ
มันก็นี่บ่ได้
รูปแบบแนวทาง
จักคือกัน
วันนี้3ตัว2หาง มี854กับ054พี่น้องไปตัดเหรียญเอาแล้ววะ ให้ไปตัดเหรียญเอาแล้วว่าพี่น้อง
คืองวดก่อนนี่ก็ อีหยังว่าสิมีรถส้นกันเด้อสิมีรถส้นรถขวมเนี่ยว่าแต่ได้โดนก้อนออกพรรษาพะนะ
อืม
คือไปอยู่ทางซ้ายนี่ บัดสิมาขวมมาขวมอยู่นี่อยู่ <laughs> เลาะวัดนี่ <laughs> เอ้า กูคือท่วงอยู่พุ่นกว่ามันอยู่ทางพุ่นมาอยู่ทางพี่มาอยู่ทางพี่
โอ้ เบ้าเรื่องรถความพี่น้อง ถนนเส้นนี้มันบ่เป็นตะความเนี่ยมันบ่พอ
บ่เป็นตะขวม ฝากหน้าวัดมันสิขวมอย่างทางดีๆเนาะ
เออ ตีลังกาไงหลังเลยวะ
ตีลังกาเลยยกบ่ำเลย ยกก็ยังทุ่มลงซื่อๆเลย
คือจังเขาจับรถปีนี่บ่พอ
คือกับรถปีน ปีก้อนนี่ปีหลายปีแล้วปีก้อนก็
อ๋อ
อยู่โค้งวางเนี่ยวางไปเนี่ย เขาเจ้ามาเก็บเห็ดอยู่ดีๆก็ ย่วนเขาป่าคือกันรถกันคนก็เจ็บแขนหักมันตัวซุ่มผู้ยิ่ง
อืม
ก็คือกันมันเป็นแบบเดียวกัน
อืม
มันมีหลายเที่ยแล้วอยู่นี่ก็ได้
ผู้ คิดว่าแต่ว่าหากเป็นอีหลี
เป็นอีดี ไปกับตู้เข็มไปภาษาเขาเจ้าวางมันสิมีรถขวมสิมีรถส้นรถก็มีขวมจักอย่างเด้อ
คือว่า
คือไปอยู่เส้นพุ่น
อืม
กลับมาอยู่เพีย ปากวัดไปนี่
รถเอียงก่อนรถ
รถปิกอัพนี่แหละ
โอ้รถปิกอัพ
รถปิกอัพรถแคปนี่แหละ
รถแคป ทะเบียนมันยังพอเห็นหูป่ะ
ทะเบียนมันเอียงหรอก64ให้ยังล่ะต้องถามเบี้ยวรู้จักอยู่เบี้ยวได้ไปเบิ่งไปนี่อยู่เขาเจ้า
อืม 486หรือ864เนี่ยแหละพี่น้องแอดเดี๋ยวแอดคิดพอละ ทะเบียนรถคันนั้นคือ86
จำ
86 4
ว่า 864ว่าซั่นบอกเขาเจ้าว่า
864ดิเออ864 486เนาะ864 486 486อันนี้เป็นเลขรถขวมพี่น้อง
รถขวมรถขวม
ร ถ
อยู่ดีๆเขาเจ้าว่าบ่เป็นตะขวมเนี่ยมันทางเรียบๆทางดีๆยังไป งุ่มปึ๊บลงไปวางกัน <laughs> แต่ว่าผู้เมียว่าเจ็บนะเอิกซื่อๆแต่ว่าลูกน้อยๆยังดูดนมเซยอยู่ลูกน้อยๆ
ทะเบียนรถล่มพี่น้องรถล่มรถล่มลง
ยังอยู่
หงายท้องปังงาง ไปเบิ่งรูปแบบแนวทางครับพี่น้อง FC ของหมอหวังตาทิพย์ครับพี่น้องวันนี้ไปมีตัวใดแน่พี่น้อง FC ทุกท่านไปชมพร้อมๆกันครับ
เบิ่งเอา
นี่ครับพี่น้อง FC ทุกท่านไปรูปแบบแนวทางหมอหวังตาทิพย์ครับพี่น้องหลายคนหลายคนถามหาคนอยู่แต่ว่าแอดบ่ได้มาช่วงตองหมดมาหย่อนสมองเดียวเลยก็คือโค้งสุดท้ายรูปแบบแนวทางของคุณพ่อเพิ่นฟันมา3ตัว2หางพี่น้องไปจัดเหรียญได้แล้วว่า854และ054ส่วนพี่น้อง FC ทุกท่าน2ตัวโคโลเพิ่นเน้นไปที่ล่างก็คือ24ส่วน486ไม่ได้ใช้เอสเป็นเลขทะเบียนรถอยู่เพิ่นมากราบมาไหว้วัดป่าดงหนองตาลจะว่าเกิดปาฏิหาริย์พี่น้อง FC ขาออกจากวัดไป วังอาทิตย์หนึ่งประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละ ออกจากวัดไป แล้วก็ถนนดีๆนี่แหละพี่น้องแต่ว่ารถ หงายท้องปังงังขะล้อชี้ฟ้า มีลูกน้อยมานำแต่ว่าลูกน้อยก็เพิ่นปลอดภัยเนาะก็ดีปลอดภัยกันเบิดสุผู้สุคนก็ดีแล้วล่ะครับพี่น้อง FC สถานที่หม่องนี้ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ท่านใดมากกะ สำรวมนิดนึงนะครับพี่น้อง FC ทุกท่านว่าเป็นดินแดนที่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ ก็คือมอนากวมถนนกับถนนดีๆถนนตรงๆนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าออกจากหน้าวัดไปประมาณแค่50 เมตรหรือ100 เมตรเนี่ยประมาณนี้ รถบ่ทันสิได้เคลื่อนฮอดเกียร์2เกียร์3ดอกแต่ว่าหังความง่ายปังงังรถแบบแนวทางทะเบียนก็คือ486พี่น้องก็ไปพิจารณาเอาหาโชคหาหมานรูปแบบแนวทางของหมอตันย้ำอีกทีนึงครับพี่น้อง854 054 24ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยในรูปแบบแนวทางงวดวันที่1พฤศจิกายน 2566 พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานสวัสดีงามๆครับ
ครับสวัสดีครับ